ชุชะปึกจิกปักจิกปักจิกตักอีเฮโกโจโอเจตูดิจีเบ้าดิ้ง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  สวัสดีครับผมbenMANber และนี่ก็คือ Rockman X Dive ทางตัวเกมได้อัปเดตกิจกรรมใหม่พร้อมกับ cap ซูลกาชาตู้ใหม่ต้อนรับวันคริสต์มาสวิดีโอนี้ผมจะมาลุยด่านกิจกรรมและเปิด cap ซูลกาชาตู้ใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอเคเข้าเกมกันเลย มาถึงก็เต็มไปด้วยหิมะเลยนะครับเข้า cap ซูลกันเลย นี่เลยฮะเป็น cap ซูลกาชา Merry Christmas ปี 2021 มีตัวละครใหม่ 2 ตัวแบบจำกัดเวลานั่นก็คือเชรุคริสต์มาสและริโกะคริสต์มาสนั่นเอง ตัวที่ผมเล็งไว้ก็คือริโกะคริสต์มาสนะฮะ ริโกะนี่เป็นถึงนางเอกประจำเกม Rockman X Dive เลยนะครับพลาดไม่ได้จริงๆผมขอริโกะคริสต์มาส1ตัวพอนะครับถ้าได้แล้วคือหยุดเลยจะไม่มีการเปิดหาซ้ำนะครับผมโอเค เรามาลุยกันเลยครับผม รอบแรกครับผม มา จะเป็นยังไงครับมาถึงก็นี่ครับมีระดับ S มาครับผมจะเป็นตัวอะไรนะครับผมจะหลุดเลทหรือเปล่านะครับวิสองตัวเลยนะฮะ สองตัวนะครับผมค่อยๆครับค่อยๆดูด้วยกันนะผม ลิ้นเริ่มสั่นนะครับลิ้นเริ่มสั่นนะครับผม จะใช่หรือเปล่าจะใช่ริโกะคริสต์มาสหรือเปล่านะครับผม ไปต่อครับผม นี่อาวุธนะครับ ซีโร่ระดับ A แหมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ มา จะถึงยังจะถึงยัง เอาแล้วครับผม มาแล้วครับผมตัวละครไหมตัวละครเป็นตัวอะไรครับผม ดูกัน เอ้ยได้แล้วครับผมรอบแรกนะฮะโอ้โห ริโกะคริสต์มาส นะครับผมสวยงามมากครับผมโอเค หยุดเลยนะฮะผมขอหยุดเลยนะครับผมจะไม่เปิดอีกแล้วนะครับ โอเคอาวุธใหม่ก็มา เยี่ยมครับผมโอ้ยเอาไปเล่นในด่านกิจกรรมได้ครับผม สุดยอดครับผม skip เลยโอ้โหโชคดีมากๆครับผมรอบแรกรอบเดียวนะฮะ ได้แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครรีวิวอาวุธในด่านกิจกรรมกันนะครับผม ได้เวลาลุยด่านกิจกรรมแล้วชื่อกิจกรรมเสียงระฆังคริสต์มาสจากที่ไกล ผมขอระดับความยากแบบเต็มเต็มหลอดไปเลยนะครับ ผมได้ทำการเตรียมอาวุธและตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพาลิโกะไปเสี่ยงชีวิตกันลุย โอเคมาแล้วครับผม สุดยอดครับผมน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมขออนุญาต skip เลยนะครับ ไป เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่ามันต้องการอะไรบ้างนะครับ รวบรวมประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่14เลยเหรอโอ้โห14อันนะครับผมโอเค มา ดูสิโอ้โหมี ตุ๊กตาหิมะซ่อนอยู่นะครับ ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มีนะครับผม เฮ้ย มันต้องมีประเด็นนะผมไหนลอง skill ก่อนแป๊บนึงนี่อาวุธครับผมอาวุธใหม่ปืนไฟฟ้านะผม นี่ นี่อะไรเนี่ยอ๋อปล่อย skill ฝีเท้านะครับ แล้วก็อันนี้คือ นี่เรียกต้นคริสต์มาสนะครับผมสุดยอดครับผมไหนเรามาลองแบบกับนี่ดิ เฮ้ยอย่า เราเพิ่งหัดเล่นลิโกคริสต์มาสนะครับผม เอ๊แล้วอันเนี้ยเอ้ย อ๋ออันนี้เป็นเหมือนเป็นกับดักนะ เดี๋ยวค่อยมาใช้เฮ้ยนี่ไงใช่ป่ะอ๋อระฆังนะผม เรามาต้องคอยดูดีๆนะผม อะไรเล่าเรียกต้นโอ้โหอย่างแรงอย่างแรงครับผมอย่างแรง เอ้ยยาโอ้ยโดนโอ้โหเลือดลดจะครึ่งนึงละ จะลงไปข้างล่างหรือจะลงไปด้านนี้ดีเนี่ย ไปข้างล่างเลยไหมหรือไปตรงนี้ดี เฮ้ยข้างล่างมีประเด็นอ่ะ ไม่แน่ใจนะผม เอ้ยอย่าโอ้โห มีโอ้โหลูกน้องหลบอยู่ในกล่องนะผม นี่ได้แล้วที่สองผมว่าต้องขึ้นข้างบนอ่ะ เอ้ยลองไปดูข้างบนก่อน นะครับมันจะสับขาหลอกหรือเปล่าไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเลยนะ เอ้าติดอ๋อมันเป็นทางตันนะผมโอเค มาลุยกันต่อครับผม อันนี้ยังไง เอ้ยไม่ให้ อ้าวสวยแล้วครับไปปลูกต้นคริสต์มาสข้างบน อย่าโอ้โหเลือดเราจะหมดแล้วนะครับ โหดมากครับระดับความยากสูงสุดนะครับผม เอ้ยอย่า เอ้ยอย่าอ๋อมันต้องไปอยู่ใกล้ๆนะครับผมต้นคริสต์มาสถึงจะไปวางอยู่ตรงตัวเฮ้ย ตกแม่เฮ้ย เกือบแล้วครับผมเฮ้ยแล้วถ้าตกเป็นไงอ่ะเอ้ยอยากลองอ่ะอยากลองดูดิ โอเคครับผมรู้แล้วนะฮะเลือดลดฟรีครับผม โอเค อันนี้โอ้ monster ว่าแล้วเชียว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 เอ้ย ไปปาก้อนหิมะไปปาก้อนหิมะนี่ไงโดนนะไป เดี๋ยวดิต้นคริสต์มาสมาเข้ามาเขาเอาหมดแล้ว โอเคครับผมประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยอย่า เฮ้ย มันเป็นลิฟต์ขึ้นเหรอเนี่ยเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผม เอาแล้วครับผมได้ระฆังมา4 อันแล้วนะครับพลังชีวิตเราเหลือนิดเดียวนะครับผมเอื้อ เอื้อ เอื้อจะตายแล้วเอื้อเอ้ยระฆังไม่ เอื้อ โอ้โห อดได้ระฆังครับผม โอ้ยเสียวเลยอันนึงครับ แม่ ไม่เป็นไรครับผม เรามาลองดูกันครับลองดูด่านนะครับผม น่าจะได้ไม่ครบแล้วครับตอนนี้ เจ็บใจจริงๆครับเจ็บใจจริงๆ เอ้ยโอเคโอเคมาเลยมาเลยเข้ามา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  โอ้ยโดนเข้าไปแล้วครับผมโดนเข้าให้แล้ว โอ้โหได้แค่4 อันแล้วตอนนี้ โอ้ยมาไอตัวนี้ใช่ไหมไอตัวนี้มัน drop ใช่ไหมไอตัวนี้มัน drop ใช่ไหมเฮ้ยอย่า ไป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  ไม่ drop หรอ โอ้ย อันนี้บันไดเฮ้ยขึ้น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 อ้าวขึ้นไม่ได้ด้วย ยังไงครับเนี่ย เอาละครับตรงนี้มีประเด็นครับต้องมีประเด็นครับผม ต้องมีประเด็นครับผม มาเข้ามาเข้ามาโอ้ย ยังไงครับยังไงครับ ตรงนี้เอ้ยระฆังอันที่6แล้ว6อันแล้ว6อันแล้ว มา7อัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราว่าตรงนี้แหละครับผมตัวเก็บคะแนนเลยนะฮะ เราเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ยังไงครับเนี่ย ระฆังหมดแล้ว น่าเสียดายครับผมว่าไอ้พวกตัวที่มันสไลด์ลงเนี่ยแหละจะแบบเป็นตัวแบบสุ่มระฆังมาให้เรานะผม น่าเสียดายมากครับไม่เป็นไรครับผม ได้7อันแล้วโอ้โหเอาให้ได้มากที่สุดครับผมว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ14 14นึกว่าเป็นบันไดนะผมปีนไม่ได้ แล้วก็ ตรงนี้ไม่มีแล้วเหรอ มาครับผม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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาโอ้ เอ้ยอย่าเข้ามา ก้อนโอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดมา เอ้ยยายครับผม นี่ไงเอาไปเลยครับต้นไม้คริสต์มาส แล้วก็โอ้โห8อันแล้วครับผม8อันแล้วขาดอีก6อันครับไม่รู้ด่านจะจบหรือยังนะครับเนี่ย ไปครับผมไปต่อครับ แล้วก็ตรงนี้ ยังไงตรงนี้ยังไงโอ้ตรงนี้ครับนี่ครับใครปลาหิมะ ไอ้อ้วนเนี่ยใช่ไหมไอ้อ้วน ไอ้อ้วนนั่นไงไอ้อ้วนเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วทำยังไงอ่ะ โอ้ย โอ้ย มีข้างบนด้วยเหรอเนี่ย ไหนไหนไหนขอดูข้างล่างดิ ข้างล่างไม่น่ามีอะไรเนาะโอเค มันก็ปลาอยู่นั่นแหละมา นี่แหละโดนเข้าไปครับตายคู่โอ้โห ตายไป2ตัวแล้วครับ ลิโกะเราน่าสงสารนะฮะโอ้โห นะฮะเราพามาเสี่ยงชีวิตอย่างนี้นะครับ โอ้โหนะ นี่เลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา ตรงนี้ล่ะตรงนี้ไม่มีแล้ว9อันแล้วขาดอีก5อันน่ะโอ้ยโอ้โหโดน กระสุน นะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยน่าจะเราว่าน่าจะถึงบอสแล้วล่ะโอ้โห ขาดไปหลายอันอยู่นะเนี่ยอีก5อัน มาแล้วครับผม นี่มันซีโร่โอ้โหสุดยอดครับผมขออนุญาต skip นะครับผม ไป อันนี้ เอ้ยย่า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 เอ้ยจ้าฮึบชึบ ชึบเชิบ เนี่ยข้างล่างข้างล่าง ไม่มีให้เก็บอ๋อนั่นไงมาอีกแล้วปลาหิมะมาอีกแล้วโอ้โหปลามาแต่ไกลปลามาแต่ไกลเอ้ย นี่เรา ตกเหวเองเลยทีนี้โอ้โห อะไรเนี่ยเต็มไปหมด เต็มไปหมด มานี่โดน ตายตัวที่3เอ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ยโอ้โหฝั่งนู้นเหรอ สองที่เลยโอ้โหมันโหดจริงๆด่านนี้โหดจริงๆนี่ไงโดนเข้าไปโดนเข้าไปมาดิเข้ามา เอ้ยอย่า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 นี่ไงเรียบร้อย โอ้โหนี่ไงโอ้โหระฆัง10อัน ได้10อันเองเหรอเนี่ย โอ้โห บอสแน่ๆครับถึงบอสแล้วครับผมว่านะพื้นที่เล็กๆเงี้ย เดี๋ยวด้านนี้มาอีกโผล่มาอีกเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่า นี่ครับใกล้ถึงบอสแล้วแน่เลยไหนดูสิ อุ้ย นี่ไงโดนไป เฮ้ยโอ้โหอันนี้ ต้องมีประเด็นครับประเด็นครับผมมาแล้วครับประเด็นผม นี่ไงเอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน เราตอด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  นี่ไง ต้นคริสต์มาสสุขสันต์วันคริสต์มาส เลือดลดนะครับ แล้วก็11อันแล้วขาดอีก3เอ้ยตรงนี้ไม่มีเหรอ โอ้โหนึกว่าจะมี ไม่มีนะครับผม อ้าวมาไปต่อครับผม โอเค โอเคโอเค yeah โอเค yeah โอเค yeah yeah อ้าว นี่ไงโดนไปซะโดนไปซะโดนไปซะ โอ้โห12อันแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้วเหรอไม่มีแล้วครับ เอาละครับผม ไปต่อครับ จะครบไหมเนี่ย14อันเนี่ย โอ้ยเราพลาดไปอันหนึ่งน่าจะได้13มา หรือบอสแล้วผมว่าน่าจะบอสแล้วมั้งผมว่านะ เอ้ยอย่า ผมอย่า เอื้อโดนนี่ไงนี่ไงตรงนี้ล่ะประเด็นไม่มีเลย ข้างล่างนี้เอ้ยต้องมีดิ13อันแล้วโอ้ถ้าได้อีกอันหนึ่งนี่ดีเลยนะโอ้แต่คงจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ โอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิงครับคุณกระต่าย นะครับผมอุ้ยตกใจตกใจครับ jump scare jump scare แดเอ้ย นี่ไงนี่ไม่ตายก็โดนต้นคริสต์มาสไปนะผม ตรงนี้มีประเด็นนะตรงนี้ อยากได้อะอยากได้ราคาอ้าวครบแล้วครับผม14อันนะครับโอ้โหดีนะมันมีให้แบบพิเศษมาด้วยนะผมให้เกินมานะครับ ถือว่าดีมากดีมากดีจริงดีจริง ดีจริงๆนะครับผม โอเคแล้วก็น่าจะถึงบอสแล้วล่ะโอเค ไปครับลุยบอสต่อ ดูสิว่าจะโหดขนาดไหนครับผมตายมาเท่าไหร่เนี่ย3ตัวป่ะน่าจะ3ตัวได้นะครับ แหมไม่เคยจำครับผมไม่เคยจำเรื่องตาย พิโก้ครับรอบนี้ครับผมเสี่ยงชีวิตหนักนะฮะ มาแล้ว โอ้โหมาแบบชุดคริสต์มาส นี่ครับผมดิโกะในชุดคริสต์มาสน่ารักมากๆครับผม skip เลยนะครับ แล้วครับผม บอสเหรอบอสมีโล่ด้วยมีโล่ด้วย อย่า นี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ไปเลยเอาไปเลยนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้เอาอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม วางกับดักไว้หน่อยนึง โดนเข้าไปดิผมมาโดนแล้วเนี่ยผมโดนแล้วเนี่ย เอ้ยอย่า โอ้โหมาครับมันจะปาอะไรมาอีก โอ้โห หลบหลบฮุลาฮุบหลบฮุลาฮุบ หลบฮุลาฮุบ เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ยหลบได้ไงผมหลบได้ไงผมหลบได้ไง เอ้ยอย่า โอ้โหเลือดมัน สุดยอดมากครับผม หลบ หลบ นิโกะสู้เขานิโกะ สอดเข้าไปสอดมันเข้าไปสอดมันเข้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยปล่อยลูกไฟโอ้เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผมโอ้ย โอ้ยอย่า อย่าครับผม แดดลบ ยอด มา Jingle Bell Jingle Bell โอ้โหไม่โดนเอาแล้วครับ ผมเละแน่ครับผม เฮ้ย อย่า อย่า โอ้ตายจนได้ครับผมแหมอุตส่าห์หลบคุณแล้ว นี่นะนี่นะนี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ทันตั้งตัวครับผมไม่ทันตั้งตัวจริง มายังไงต่อ ลูกไฟลูกไฟ มาแดดหลบ เอาต้นคริสต์มาสไปกินนี่นี่ ตายยังจะตายยังโอ้ยเหลือหลอดนึง มาครับผมมาครับผม มาครับผมโอเคแล้วไงต่อ แล้วไงต่อต้นคริสต์มาสไปกินเรียบร้อยครับผมโอเค ปีนี้แพ้อีกแล้วนะผมโอเคนะฮะ skip เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมนะครับ skip เลยครับผม โอเค เรียบร้อยนะฮะ แม่เรามาดูกันนะครับผมว่าจะได้กี่ดาวนะครับผม มาดูผลประกอบการครับผม โอ้โหได้2ดาวนะครับ เราอยู่ในด่านนานเกินไปนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับการเปิดแคปซูลกาชา Merry Christmas ปี 2021 และลุยด่านกิจกรรมเสียงระฆังคริสต์มาสจากที่ไกลสำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใดหรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อี